ทุกทีไม่ใช่เป็นแบบนี้นะเนี่ย มันเปลี่ยนอัปเดตของมันแหละ
ไม่ หมวดแบบนี้
ฮะ
แบบนี้
แล้วทุกทีไม่ใช่มีอันนี้นะ
มี
อ้าว เช้านี้มากินปลาท่องโกกันนะคะทุกคน มานั่งลง นั่งลง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาวางข้างล่างดีกว่า เอาสินะ อืม สักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน ตั้งข้างล่างดีกว่า ได้ไหม
อืมได้หมดละ
ตรงนี้ก็ได้ อุ้ยทำไมถ่านแตกปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอุ้ยเดี๋ยวก่อนขอขอรับหน้าเปียวหมูมาปิ้งก่อน อุ้ยลืมหมูว่ะ ผ่านหน้าเจ้านายก่อน
อืม ไป
จะมาปิ้งกัน อืม ครับ มันเป็นหมูเสีย ไม่เก็บไปสอบบุญญาวาสทีเฮ้ย เอา สวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่พวงไม่พวงเอาขึ้นดีกว่ามองไม่ค่อยเห็นเนาะ ชมจันทร์บ้านทุ่งสวัสดีค่ะต้นปอ ต้นปอให้อย่างงงแล้วไม่พวงมาแบบไหน ต้นปอสวัสดีครับ ชมจันทร์บ้านทุ่งสวัสดีค่ะ มากินปลาท่องโกด้วยกันนะคะน้ำเต้าหู้ เช้านี้
แล้วตอนกำลังเปิดร้าน นี่ข้าวเจ้าหันจะต้มข้าวเป็นปลาหอมดิ ไม่กล้ามาเด็กอะ อันนี้ใหญ่ยัง เอาหัว
ขอบคุณค่ะ พี่ตุ๊กแกนสวัสดีค่ะเป็นน้องต้นปอ พี่พวงจะไล่สักครึ่งชั่วโมง แม่ปู แม่ปู สวัสดีค่ะ แม่ปูสวัสดีค่ะ ตื้อตรงนี้ก่อนเนาะ โอ๊ย พี่ปูสวัสดีครับจากน้องต้นปอนะคะ
ก็เจียนหน่อยนี่แผงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่พวงขอปิดเสียงก่อนนะคนมาแถวนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสติ๊กเกอร์ค่ะ มากินน้ำเต้าหู้ด้วยกันนะคะทุกคน น้ำเต้าหู้
เออ
อากาศเย็นกินน้ำอุ่นๆก่อน
กินน้ำอุ่นแล้วล่ะ
ค่ะ น้ำภาษีเนาะ อากาศเย็นๆกินน้ำเต้าหู้ร้อนๆ
เออ
เว้ย ไม่ปิดเวร
ไม่ได้ปิด ถ้ามีคนมาเสียงดังๆค่อยเปิด <laughs> ค่อยเปิด
ดีล็อกแรงไม่รู้
หืม
เบรกมันอะ เหมือนรีบอะ
ไหนบอก
มันเบรกแรง
อ๋อไม่เป็นไร
วันมันขึ้นแม่
ไหน
ตะกี้เนี่ย
ไม่เป็นไร ป้าศรีมารอแม่ค้าเหรอ
เออ
จ้ะเดี๋ยวก็มาค่ะ
ซื้อจีนไปทำ
ทำอะไรกิน
นี่บัดกลัวฮั่น ว่าจะตามเนี่ยไปซื้อหมูมาใส่หน่อย
วันนี้ทำอะไรครับแม่ วันนี้ยังไม่วันนี้ยังไม่มีเมนูเลยต้นปอ
ตำ
เช้านี้แม่พวงก็ซื้อปลาตั้งโกมากินนี่ แต่กับข้าวยังไม่รู้ทำอะไรกิน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณชมจันทร์บ้านทุ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ปูนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องต้นปอ ขอบคุณค่ะ ปอทานกาแฟแล้วครับ <laughs> วันนี้แม่พวงไม่ได้กินกาแฟ น้ำเต้าหู้อ่ะ มันอากาศเย็น กินกาแฟแล้วไม่มี มีแต่กาแฟดำ <laughs> กินน้ำเต้าหู้เอา อืม ไม่ชอบหวานนะ อันนี้อร่อยนี่ อร่อยอร่อย มีสองอย่าง ปลาต้องโกนี่ซาลาเปา เดี๋ยวแม่ไปปิ้งหมูแป๊บนึง ไม่ไม่อย่าเข้ามาข้างในค่ะ ไม่ได้ต้องเอาไว้ข้างนอกนี้ เนี่ยสอน ตรงนี้
มันมาตรงนี้ได้
มันสุกเรียง
จันรอจัน
อีไม่แต่นี่มันไม่ไม่ไม่
อืมมันอย่าเข้าไปลึกไฟมันแรง ไปนั่งแล้วสวัสดีครับ แคะดูที่ตาเนี่ย หน้าตีนมือทำความสะอาดให้เรียบร้อย เอ๊ะทำอะไรกินวันนี้ ไปนั่งกินเลยพี่ซีไม่เป็นไร มีแต่พี่ๆป้าๆน้าอาไม่ใช่มีเด็ก เป็นอันดับแรกค่ะไอ นี่น้องต้นปอหมูปิ้งไม่พวงเสร็จแล้ว ไอ้ สุกเรียบร้อย โอ้ ไปนั่งไปเกียจ้ะ แม่ก็นึกว่าสุกแล้วนะ เห็นว่าแบบ
สุก
นั่งกินเลย มันดูเหมือนสุกแล้วสินะ นะ เออไม่ได้แล้ววันนี้ ไม่ให้แล้วจ้ะ ปอเดี๋ยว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 แม่มาแป๊บหนึ่ง